สวัสดีนะครับ ตอนนี้เชฟไบรท์DK ก็มาอยู่ที่ station ในใหญ่นะครับ วันนี้จะพาเยี่ยมชมนะครับ ตลาดไทยในโคเปนเฮเกนนะครับ ก็คือร้านตลาดไทยเด่นใจนะครับ เจ้าของใจดีมากๆเลยครับ ถ้าใครผ่านไปผ่านมาก็มาอุดหนุนได้เลยนะครับ อันนี้เชฟไบรท์แนะนำนะครับ นี่แหละครับธงไทยครับ อันนี้ที่ประเทศเดนมาร์กนะครับ กลางใจเมืองโคเปนเฮเกนเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปเยี่ยมชมกันดีกว่า เอ้าไปรู้จักกับเจ้าของร้านกันเลยนะครับ อันนี้นะครับตลาดเด่นใจนะครับ เป็นศูนย์รวมใจของคนไทยในโคเปนเฮเกนนะครับ ติดกับสถานีใหญ่ของเมืองโคเปนเฮเกนเลยนะครับ ประตูออกนี่เลยครับ แล้วก็มาชมได้เลยนะครับอ้าวเข้าไปชมกันครับ ไปเจอเจ้าของร้านกันดีกว่า ดูสิ่งของนะครับ อันนี้คือตลาดไทยนะครับของประเทศเดนมาร์กนะครับ ออเดอร์จากเมืองไทยใครอยากได้สิ่งของอะไรต่างๆ ก็มาได้เลยนะครับ อันนี้ออเดอร์อาทิตย์ละครั้งสองครั้งนะครับ ดอกไม้ก็สวยนะครับ อันนี้ดูรอบๆนะครับ เป็นซูเปอร์มาร์เก็ตของคนไทยเป็นเจ้าของนะครับดูรอบๆนะครับ ขออนุญาตนิดนึงนะครับเชฟไบรท์อยากจะให้เพื่อนๆได้ดูนะได้ชมนะครับ
ที่เราหาเข้าไปอ่ะ
อันนี้นะครับ ดูนะฮะสิ่งของครับ อันนี้ของไทยทั้งนั้นเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพริกแกงมัสมั่นแม่พลอยไม่ว่าจะเป็นน้ำจิ้มพันท้ายหรืออะไรต่างๆนะครับ อันนี้คือร้านนี้เป็นร้านที่เก่าแก่มากนะครับ เจ้าของเป็นคนใจดีมากเลย มาตั้งรกรากก็ประมาณเข้า30 ปีละ เดี๋ยวไปรู้จักกันดีกว่าเนาะเชฟไบรท์แนะนำนะครับสวัสดีครับ คุณน้องหนูครับสวัสดีครับอันนี้เจ้าของนี่ร้านตลาดไทยนี่มารวมกันเลย
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
เป็นไงบ้างครับ
สบายดีจ้ะสบายดีค่ะ
ดีใจจังเลยอ้าวแล้วน้องคนนี้ล่ะคนไทยในต่างแดนพี่หรือเปล่า <laughs> เปิดหน้าเปิดตาเป็นไงบ้างฮะ
สวัสดีค่ะโอ้ยวันนี้มีเค้กวาเลนไทน์มานำเสนอนะคะเนี่ย
อ๋อเอาเค้กวาเลนไทน์นี่ครับ
เค้กวาเลนไทน์อ่าเห็นไหม
เปิดหน้านิดนึงได้ไหมฮะ
อ่า
<laughs> พี่ๆน้องๆจะได้เห็นนะอันนี้คือ
<laughs> สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
นี่ฮะเจ้าของร้าน
ค่ะ
ตลาดไทยนะครับเป็นไงบ้างฮะธุรกิจหรืออะไรครับผม
มีโปรโมชั่นค่ะ ได้เรื่อยๆค่ะเรื่อยๆจ้ะ
อ๋อก็เป็นศูนย์รวมคนไทยเลยใช่ไหมครับ อันที่นี่ฮะ
จ้ะจ้ะพอมีลูกค้ามาค่ะ
โอ้สวัสดีครับพี่สวัสดีครับ ทุกคนยินดีต้อนรับครับเนาะก็มีหลายที่นะฮะเดี๋ยวให้ลูกค้าก่อน อันนี้ก็ชมเขามีหลายอย่างนะฮะขออนุญาตนะครับ
เส้นอยู่ด้านในค่ะ
ครับขออนุญาตนี่มีทุกอย่างเลยไม่ว่าจะเป็นอาหารมามงมาม่านะครับ อันนี้มาทานกันได้เลย ใครผ่านไปผ่านมานะครับ อยู่กับสถานีโคเปนเฮเกนเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นชูรส มีทุกอย่างนะครับ ไม่ว่าเป็นหัวไชเท้าไม่ว่าอะไรฮะนี่คือตลาดไทยนะครับของนี่เส้นมีนะฮะของเมืองจันทร์มีทั้งเตามีทั้งอะไรต่างๆนะครับ อันนี้เราแถมมีสิ่งที่ คาดเคลื่อนไม่ได้ก็คือมะพร้าวนะครับ มะพร้าวอร่อยดี มะพร้าวชาวเกาะนะครับ แล้วแต่ว่าคนจะชอบนะครับ แม้กระทั่งมีเม็ดมีนู่นมีนี่นะครับ โอเค เดี๋ยวขออนุญาตอีกนิดนึงนะฮะมีอะไรฝากไหมฮะ
ค่ะอ๋อก็
น้องหนูเป็นไงฮะเจ้าของร้านจะฝากให้อะไรคนมาเยี่ยมเยียนได้ใช่ไหมฮะ
จะฝากอะไรก็ถ้าใครมาที่ประเทศเดนมาร์กนะคะร้านเราอยู่ติดกับสถานีรถไฟใหญ่
เหรอฮะ
ก็เรามีสินค้าอุปโภคบริโภคจำหน่ายนะคะแล้วก็ผักไทยจากประเทศไทยลงทุกวันจันทร์
ครับเปิดนานนิดนึงได้ไหมฮะขอ
ค่ะ ได้ค่ะ
นี่
นะคะ ค่ะ
<laughs> ครับอันนี้
ก็เนี่ย อยู่เหมือนกับหัวลำโพงบ้านเราค่ะอยู่ติดกันนะคะ
ตัวจริงเสียงจริงอยู่กี่ปีแล้วครับที่นี่ฮะ
ค่ะ 30 กว่าปีแล้วค่ะ
อ๋อ30 กว่าปีก็เป็นได้ข่าวว่าเป็นจิตอาสาที่สอนนักเรียนไทยด้วยใช่ไหมครับที่นี่
ค่ะ เรามีสมาคมรักไทย
เนาะนี่ครับ
สอนภาษาไทยให้กับเด็กและก็ผู้ใหญ่ค่ะ
เนาะแล้วรู้สึกว่าสิ่งที่ไม่ได้ตอบแทนนี่ได้ความภาคภูมิใจมากกว่าใช่ไหมครับ
จ้ะ ได้ตอบแทนต้องตอบแทนบ้านเกิดด้วยค่ะประเทศไทย
เนาะโอเคนี่แหละครับเป็นศูนย์รวมจิตใจของคนไทยแล้วก็อย่างก็คือยังจิตอาสาสอน
จ้ะ จ้ะ
ลูกหลานที่มาเกิดที่เดนมาร์กได้พูดภาษาไทยแล้วก็สวัสดีแบบสวยๆด้วยใช่ไหมฮะ
ใช่จะได้เรียนภาษาไทยได้ จ้ะ จ้ะใช่ค่ะ
โอเคขอบคุณมากนะครับสวัสดีนะครับสวัสดีครับ
ค่ะค่ะสวัสดีค่ะ ค่ะแล้วมีโอกาส